สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ นี่คือหมูแดดเดียวจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ สดสะอาดอร่อยนะครับ นี่เป็นเบคอนไร้หนังนะครับเนี่ยอร่อยมากๆเลยมีสูตรหวานสูตรเค็มนะครับ สูตรเค็ม สดสะอาดอร่อยครับ สนใจทักแชทมาเลยนะครับ
Everybody shake it, baby.
ตักเสิร์ฟนะครับผม ถ้าชอบนะครับ นี่ครับมะเขือเหลืองนะครับมะเขือหื้นนะครับผมมะเขือหื้น ครับแซ่บๆนะครับ เราก็เอามาโรยนะครับ โรยด้วยพริกนะครับ สดๆนะครับ แซ่บๆนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.
เอ๋อร่อยมากเลยค่ะ สั่งทุกเดือนเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
รสชาติดีมากเลยค่ะ
ครับ
จ๊ะเอ๋อร่อยมากครับ
ส้มจ๊ะเอ๋อร่อยมากค่ะ
ส้มจ๊ะเอ๋อร่อยมากครับ
ปลาส้มจ๊ะเอ๋อร่อยมากค่ะ
จ๊ะเอ๋อร่อยมากค่ะ